สวัสดีค่ะ หลายคนอาจเห็นไตเติ้ลคลิปไปแล้วนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น พอดีทางฟาร์มของเรานะคะ ได้ไปรับน้องน้องใหม่ของคอกนะคะ เข้ามาเพิ่ม ชื่อว่าน้องเดอะฮักนะคะ พอมาถึงคอกนะคะ ก็ลงรถปกติเลยค่ะ แฟนก็เลยอยากให้น้องเดอะฮักนี่นะคะ ไปเล็มหญ้าหน่อยเนาะ เพื่อให้คุ้นเคยกับบรรยากาศ ขี่รถมาไกลอาจจะเหนื่อย แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะทุกคน เจ้าธานอสนะคะ ขาใหญ่ประจำฟาร์มของเรานะคะกำลังเล็มหญ้าอยู่เนาะ พอแฟนจูงเจ้าเดอะฮักไปใกล้นะคะ เขาก็ทำใส่กันนะคะตามปกติของวัวหนุ่มเนาะวัวพ่อพันธุ์เจอกันนะคะ คุ้นหน้าเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นน้องใหม่เพิ่งมาใหม่ เลยมีอาการวิ่งชนกันนะคะ แล้วทีนี้เชือกของเจ้าธานอสนี่ขาดเลย ขาดแล้วก็ชนกันจนกระเด็นตกไปในน้ำทั้งสองคนเลยค่ะ หนูกับแฟนก็พากันช่วยกันนะคะ พยายามดึงตอนแรกนะคะ เราสองคนช่วยกันดึง พยายามแล้วพยายามอีกก็ดึงขึ้นไม่ได้นะคะ จนได้ไปตามคนมาช่วยนะคะ ขึ้นไปได้แล้วตัวหนึ่งค่ะ และอีกตัวหนึ่งคือตัวเดอะฮักนี่แหละค่ะ ตัวน้องหนักแล้วก็ขาจมอยู่ในโคลนนะคะ ดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้นนะคะ ประมาณ10กว่าคนนะคะ ก็ดึงน้องไม่ขึ้นเลย ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่พามาดึง <laughs> ที่มาช่วยดึงนะคะ แต่ว่าก็ดึงน้องไม่ขึ้นจริงๆ เพราะเราพยายามสุดความสามารถแล้วนะคะ เพราะน้องตัวหนักมาก เราดูอาการแล้วก็คือไม่ได้จริงๆเลยค่ะ ทำยังไงก็น้องก็ไม่ลุกไม่ตะเกียกตะกายขึ้นมาเลย เราเลยติดต่อรถแมคโครนะคะ เพื่อจะมายกน้อง คือน้องชนกันตั้งแต่ตอนบ่ายนะคะ ตกลงไปด้วยกัน จนถึง 5-6 โมงเย็นเลยนะคะ หลายชั่วโมงมาก กว่าจะได้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่นำตัวขึ้นมาแล้ว น้องปลอดภัยดีนะคะ มีแผลนิดหน่อย หนูกับแฟนตกใจมากเลยนะคะ ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะวิ่งชนกันจนเชือกขาด ใจหายใจคว่ำหมดเลยจ้า ยังไงเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตอาการของน้องให้ดูอีกทีนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้อนรับน้องใหม่อย่างเป็นทางการจ้า สวัสดีค่ะ